เดี๋ยวนะ <coughs> โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่ผมซ่าสูนวันนี้จะมาทำการ reaction คลิป Skibidi Toilet อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่นะครับผม ก็มา มาดูกันเลย ไหน รอมาเป็นเดือน <laughs> ไหนความสำคัญเนี่ยความสำคัญตอนเนื้อเรื่อง อยากเห็นจริงๆเลย อะไร ตัวอะไรตัวใหม่เหรอ่ะเอ้ยอันนี้ไง ชื่ออะไรนะ เอ่อ Daddy ปะอืม ตัวใหม่นะผมเป็นคาเมล่า พูดเลย เออเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง sub sub ต้องการ sub เป็นอย่างด่วน แต่อัตโนมัตินะ ไปไปไปติดเลย นั่นแหละ เยี่ยมเลย นั่นแหละ ไป ไปกันเถอะ มุมมองการขามุยอยู่นะ มาแล้วจ้า ยิง อืม แสงทีวี คืออะไร เอ้า เราไม่แปล เอ้า ไม่แปลให้อะซับ เอา เออ ช่างมันแล้วกัน อ๋อ คือควบคุมอะเอาง่ายคือ เอาง่ายคือควบคุมนะผม ว่ามาแล้ว ตัวอะไร อืม โอ้โห คามูเลเซอร์ แล้วก็ยิง โอ้โหโคตรโกง เอาหัวมาให้ฉัน ฮะ โคตรโกง เอาแล้วไม่ไออันนั้นตายปะไม่ตายน่าจะตายนะผม โคตรโกงเอาในตัวที่ควบคุมไว้อ่ะ โอ้โห เฮ้ยตัวเดียวใช้คุ้มจริง โอ้โห ไม่ครบอย่างนี้ก็เสร็จโจร อืม คุ้มเข้าไป ไม่ใช่คุ้มจริงๆนะเนี่ยไม่ใช่คุ้ม อุ้ยตัวอะไรบ้างเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อันนั้นใช่บาวสูตรปะ เนี่ยใช่บาวสูตรไหม อืมมันน้ำตาลอยู่นะท่านผู้ชม อันนี้ก็อะไรบาวสปีกเกอร์ เลดเลดบาวบาวสักอย่างน่าจะเลด โอ้โห น่าจะน่าจะใช่ปะ เขาบอกว่าใกล้กลับมากลับมาในสภาพนี้เหรอพี่อ่าถือว่ากลับมาแล้วกันใช่หรือเปล่าท่านผู้ชมใครรู้ช่วยบอกที เหลือ Skibidi ตัวหนึ่งอ๋อนี่จะควบคุมเยี่ยมมากน้องชาย โอ้โหโอ้โหเจ็บดีอู้ อืม เฮ้ยอะไรอะมนุษย์เหรอ อืมนี่ไงแพร่ไวรัสผ่านแผ่นเสียงท่านผู้ชม โอ้โหเริ่มติดเชื้อแล้วอะทำไงดีโอ้โหต่อยโอ้โหทีวีแมนไม่มีความปราณีสมองมันเน่า เผาทุกอย่าง โอ้โห ไม่นะมนุษย์ ก็คือเหลือแค่กลุ่มนั้นกลุ่มสุดท้ายใช่ไหมที่ไม่โดนเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่โดนติดเชื้อ เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะพี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนเออแป๊บนึงนะ ไปไปไป เอ๊ะ อันนั้นพี่บาวสูใช่ไหมนั่นอ่ะเออใช่ ใช่ปะ แล้วก็ทำ <laughs> ทีวีแมน อะไรอะ skibidi โดโดฮะ ไททันเหรอ มีสวรรค์เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวฮะสวรรค์นาฬิกาอืมแปลกๆอันนี้อะไร G-Man เหรอ ฮะ G-Man อะไร จะเลิกสนใจเรื่องของตัวเองซะ ฮะคืออะไร วาบวาบอันนี้ดำทมิฬเลยไม่ใช่การอ๋อแปลว่าเมื่อกี้คือการคามุยสั้นนี่คามุยยาว ระยะยาวเอ๊ะแบบระยะทางไปดูสิ ปิดกล้องซะ ทำไมอ่ะมันมันต้องมีแน่ๆเลยนะผู้ชมไอ้แผ่นเมื่อกี้ ที่วีแมนอ่านภาษา Skibidi ออกหรือเปล่าหรือไม่เข้าใจเหมือนเพราะอะไร ฉันค้นพบว่าพวกมันเชื่อมต่อกัน อ่ะแสงสว่างจ้าซะเหลือเกิน เฮ้ยดีเจเหรอ อัปเกรดอยู่นะผู้ชม ไมเคิลแจ็คสัน อันนี้เอ่อ พี่การโตของเรา อันนี้เหมือนจะเป็นหัวหน้า mutant ปะเพราะว่าผมมาหลาย อี พี มาก ขนาด G-Man ยังยักคิ้วให้ <laughs> อืมตัวอะไร G-Man หนีมาแล้ว อ๋อสรุปไททันทีวีแมนไม่ได้วับตามมันไปเหรอ โอเค แกไม่รอดแน่โคดีสาร คิดว่าจะรอดไหมพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ประเด็นนะพี่ยมขอตั้งใจฟังประเด็น นี่มันเหมือนเสียงไททันดิวเลยเมื่อกี้ท่านผู้ชม ลองไปฟังดูระหว่างที่เออหูดับ อุ้ยอยู่เสียงเฟดดี้เมื่อกี้มันเสียงไททันดิวเลยท่านผู้ชมเสียงแบบ เสียงแบบเสียงคำรามของไททันดิวที่แบบมาจากระยะไกลอะ เวลาที่เหมาะสมในการโจมตีหรือผมคิดไปเอง อะไรวะเนี่ย คุณไม่ใช่ไม่ใช่คุณน้องพิกะคืออย่างว่าไงขอดูหน่อยเมื่อกี้ อ๋อ อ๋อก็คือจะร่วมสู้ด้วยโอ้โหอีกสี่ไม่ใช่คุณน้องพิกะพี่น้องพิกะโอ้โหบุรี คุณสองคนกำลังจะกลับบ้าน หงอยเลย เอ้ยถอดหมวกคิดถึงสมัยเมื่อก่อนที่หน้าเป็นแบบนี้ ตึงตึงตึงมาเต้นอะไรแหละไม่ดูสภาพไททันของตัวเองหน่อยเออ อ่ะเต้นอ่ะเต้นของเขาด้วยอ่ะเต้นได้ไหมอ่ะ สงครามนี้จะสิ้นสิ้นสุดในวันนี้ บอกว่าจะสิ้นสุดแปลว่าจะไม่สิ้นสุด เลขที่ นำผู้นำของพวกเขามาที่ฐานของพวกเรามาที่ฐานของเรามีชีวิตอยู่ ใครกันแน่ เราต้องเข้าใจภาพให้ครบถ้วน ก่อนที่จะสายเกินไปเลขที่ อะไรไม่เข้าใจเท่าไหร่คือยังไงนำผู้นำของเขาว่าเขามาฐานเรามีชีวิตอยู่คืออะไรก็คือมานำมาโดยมีชีวิตอยู่จากจากเป็นว่างั้น อะไรอะมองเลย อู้ยเดี๋ยวนี้มันเหมือนในบูแลนเลย อืมผมดูแล้วท่านผู้ชมแต่ไม่ได้ reaction โอ้โหอู้แหละ เฮ้ยมัน โอ้โห Skibidi มันก็พัฒนาเหมือนกันนั่นน่ะ พัฒนาขนาดนี้เลยเหรอโปรเจกต์ที่ด็อกเตอร์ทิ้งไว้ <laughs> ไม่น่าใช่นะของจีเมน <laughs> หรือเปล่า อืมยิงอโซอืมมาคนเดียวคิดว่าเฟี้ยวมากเลยโอ้โหตีลังกาด้วยมันผิว โอ้โหมีแว่น เอาละ ทำไงต่อ เพื่อ เพื่อ <laughs> ไอ้ถามจริงเพื่อ อ๋อ Skibidi มา โอ้โหมันพัฒนาจริงมันแบบไปแบบอ่ะเดี๋ยว อ๋อเอสโซอ๋อใช่ใช่ใช่เอสโซเอสโซป่ะเพราะว่ามันอยู่ด้วยกันเห็นไหมมันมี ยู เอฟ โอ อยู่ตรงนั้นอะ เผาเอสโซอูเอสโซมันมีเยอะเหมือนกันนะน่ะ เยอะจริง อู้อืมเรียบร้อยตายเรียบร้อย อี พี เจ็ดสิบสี่จบยังยังยังไม่จบ เทนคาเมล่าเอ้ยเทนคาเมล่าเอ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้โหพังโอ้โหพังกว่าเดิมอีกกลับบ้านไหมพี่หนีก่อนก็ได้ไม่ต้องมายกนิ้ว จะสู้อีกเหรอชนเข้าไปจังหวะนี้หนึ่งหนึ่ง easy บินไปแล้วบินกลับฐานไปแล้ว เออ เราไม่สามารถสูญเสียคุณทั้งสอง เอ้า หมายความว่ายังไงอะ ไม่สามารถสูญเสียทั้งสองแปลว่าเอ้า ฮะ ไม่สามารถสูญเสียทั้งสองเท่ากับแปลว่าคนหนึ่งตายฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวดูให้จบก่อนก็ได้ใกล้จบแล้วมั้งใช่ไหม ใช่ใกล้จบแล้ว ยู เอฟ โอ ยังมีอีกมาดูต่อ มีอะไรอีก จบใช่จบแล้ว มันบอกว่าไม่สามารถเนี่ยไม่สามารถสูญเสียคุณทั้งสองเนี่ยแล้วคาเมล่าบินไป ระเบิดใจอย่าบอกนะ ไม่มั้งการตายของไททันมันไม่น่าแบบ เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะมันพุ่งไปปุ๊บปุ๊บ ฮะเดี๋ยวเฮ้ยแต่แต่เห็นไฟสีฟ้าตกลงไปนะท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมดูนะสังเกตดูนะเดี๋ยวผม slow ให้หน่อยก็ได้ ศูนย์จุดห้า อันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเห็นไหมไฟสีฟ้านะผมสังเกตมา ฟุบไป เนี่ยแล้วมันตกลงน้ำยมเนี่ยตรงนั้นหรือมันคือสะเก็ดไฟเฉยๆน่าจะสะเก็ดไฟเฉยๆแล้วมั้งมันคงไม่ตายแบบนี้หรอกมั้ง โอ้น่าจะยังไม่ตายนะผู้ชมผมเชื่อมันยังมันยังไม่ตายโอเค ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้น่ารักดีพี่ทุกคืนนะครับผม